เรื่องของการทำความสะอาดน้ำเนี่ยนะครับถือเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่จะเป็นยังไงถ้าคำตอบไม่ได้อยู่ที่สารเคมีแพงๆหรือเครื่องจักรที่ซับซ้อน แต่อยู่ที่การฝึกให้จุลินทรีย์ตัวเล็กๆเนี่ยสร้างเมืองของตัวเองขึ้นมาเพื่อทำความสะอาดน้ำโดยเฉพาะละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังวิทยาศาสตร์สุดล้ำเรื่องนี้กันครับ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะ เราจะเริ่มจากการดูปัญหาของวิธีแบบเดิมๆกันก่อน จากนั้นก็จะไปทำความรู้จักกับเจ้า Super Granule และไปดูกันว่าเขาฝึกกันยังไง และที่สำคัญที่สุดผลลัพธ์ที่ได้มันจะน่าทึ่งขนาดไหน เคยสงสัยกันไหมครับว่าน้ำเสียปริมาณมหาศาล เป็นพันๆล้านแกลลอนในแต่ละวันเนี่ยเราจัดการกับมันยังไงคำตอบก็คือเรามีกองทัพจุลินทรีย์คอยช่วยครับ แต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จนี้เนี่ยมันมีปัญหาใหญ่ซ่อนอยู่เหมือนกันครับ เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เรามาดูความท้าทายของวิธีที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันกันก่อน ซึ่งเป็นวิธีที่ใช้กันมาเกือบร้อยปีแล้วนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แบคทีเรียที่มันลอยไปลอยมา แล้วก็จับกลุ่มกันแบบหลวมๆเพื่อช่วยกันย่อยสลายของเสียในน้ำนี่แหละครับ คือวิธีแบบดั้งเดิมเลย แต่ไอโครงสร้างที่มันดูฟุ้งๆ ไม่จับกันแน่นนี่แหละครับ คือจุดอ่อนสำคัญเลย ปัญหาหลักๆ เลยก็คือ ตะกอนแบบเดิมเนี่ยมันเบาแล้วก็ฟูมากเกินไปครับทำให้การแยกตัวออกจากน้ำสะอาดเนี่ยมันทั้งยากแล้วก็ช้ามาก ในทางวิทยาศาสตร์นะครับเราจะมีค่าที่เรียกว่า เอส วี ไอ เอาไว้วัดความฟูของมันนี่แหละ ยิ่งค่านี้สูงก็แปลว่ายิ่งฟู ซึ่งตะกอนแบบเดิมๆเนี่ยค่า เอส วี ไอ สูงถึง สองร้อยแปดสิบ เลยทีเดียวครับ เอาละครับ พอเห็นปัญหากันแล้ว ทีนี้มาดูทางออกกันบ้างดีกว่า ซึ่งมันคือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมาก ๆ ของตะกอนแบบเดิมๆนี่แหละครับ ให้กลายเป็นสิ่งที่ทรงพลังกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลย และนี่คือความแตกต่างที่เห็นได้แบบชัด ๆ เลยครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับ Super Granule มันคือกลุ่มของแบคทีเรียที่อัดตัวกันแน่นจนเป็นก้อนกลมๆที่สมบูรณ์แบบ บอกเลยว่านี่คือตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลยครับ สิ่งที่มันน่าทึ่งมากๆก็คือ นี่ไม่ใช่แบคทีเรียสายพันธุ์ใหม่นะครับ แต่มันคือแบคทีเรียชนิดเดิมเป๊ะๆเลยที่ถูกฝึกผ่านสภาพแวดล้อมที่เราควบคุมไว้ คือใช้เวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ พวกมันก็เรียนรู้ที่จะสร้างโครงสร้างที่อัดแน่นแบบนี้ขึ้นมาได้เองเลยครับ คำถามคือ แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคำตอบก็คือมันเกิดขึ้นในสิ่งที่เรียกว่าค่ายฝึกโหดสำหรับจุลินทรีย์นี่แหละครับ หัวใจสำคัญของค่ายฝึกนี้ก็คือถังปฏิกรณ์ที่เรียกว่า เอส บี อาร์ ครับ ซึ่งมันจะสร้างวัฏจักร สี่ ขั้นตอนวนซ้ำไปเรื่อยๆ คือ หนึ่ง. ให้อาหารหรือก็คือเติมน้ำเสียเข้ามา สอง. เติมออกซิเจนให้แบคทีเรียทำงาน สาม. ปล่อยให้มันตกตะกอน และ สี่. ระบายน้ำสะอาดออกไป วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เลยครับ นี่แหละคือสูตรสำเร็จในการสร้างแกรนูล และนี่คือเคล็ดลับสำคัญที่สุดเลยครับ คือการจำกัดเวลาในขั้นตอนตกตะกอนให้มันสั้นมากๆครับ เหลือแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองครับ การทำแบบนี้มันเป็นการสร้างแรงกดดันมหาศาล เพื่อคัดเลือกเฉพาะสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดจริง ๆ มันคือสถานการณ์แบบ survival of the fittest เลยครับ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือผู้อยู่รอด มีแค่แบคทีเรียที่เรียนรู้ที่จะจับกลุ่มกันเป็นก้อนแกรนูที่หนาแน่นแล้วก็จมได้เร็วเท่านั้น ที่จะอยู่รอดไปถึงรอบต่อไปได้ ส่วนพวกตะกอนที่ยังฟุ้งๆอยู่ ก็จะถูกชะล้างออกไปจนหมดเลยครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ พวกมันยึดเกาะกันได้ยังไง ทีนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความลับทางชีววิทยากันหน่อยครับ กลไกแรกเลยนะครับ เราเรียกว่าสภาพไม่ชอบน้ำ คือความเครียดจากค่ายฝึกเนี่ยมันไปกระตุ้นให้ผิวเซลล์ของแบคทีเรีย มันไม่ชอบน้ำขึ้นมาครับ พอไม่ชอบน้ำพวกมันก็เลยผลักตัวเองออกจากน้ำแล้วก็หันมาเกาะกันเองแทน เนี่ยแหละครับคือจุดสตาร์ทของการรวมตัวกันเลย กราฟนี้แสดงให้เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนมากเลยครับ จะเห็นว่าพอยิ่งมีสภาพไม่ชอบน้ำสูงขึ้นเท่าไหร่ ค่า เอส วี ไอ หรือไอ้ค่าความฟูที่เราคุยกันตอนแรกเนี่ย มันก็ยิ่งลดลงฮวบฮาบเลย นั่นก็หมายความว่าตะกอนมันหนาแน่นขึ้น แล้วก็ตกตะกอนเร็วขึ้นอย่างมหาศาลเลยครับ จากนั้นก็มาถึงกลไกที่ สอง ครับ นั่นก็คือกาวชีวภาพที่เรียกว่า อี พี เอส พอแบคทีเรียมารวมตัวกันแล้ว พวกมันจะเริ่มผลิตสารเหนียวๆนี้ออกมาครับ เพื่อยึดเซลล์ทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน สร้างเป็นโครงสร้างสามมิติที่แข็งแรงมากๆ นึกภาพเหมือนเป็นปูนที่ใช้สร้างเมืองจุลินทรีย์ให้แข็งแรงขึ้นมาเลยครับ และทั้งหมดนี้พอมาถึงการใช้งานในโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว ผลลัพธ์มันเป็นยังไง มันดีกว่าเดิมขนาดไหน เรามาดูกันครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ดูที่ความเข้มข้นของชีวมวลสิครับ จากเดิมแค่ หนึ่งถึงสอง กระโดดไปเป็น แปดถึงสิบสอง นั่นหมายความว่าในพื้นที่เท่าเดิม เราบำบัดน้ำได้มากขึ้นเยอะเลย และดูค่า เอส วี ไอ ครับ จาก สองร้อยแปด เหลือแค่ สามสิบสี่ คือมันตกตะกอนได้ดีกว่าเดิมแบบคนละเรื่องเลยครับ ในขณะที่ประสิทธิภาพการกำจัดของเสียหรือค่า ซี โอ ดี เนี่ย ก็ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิม หรือดีขึ้นเล็กน้อยด้วยซ้ำ ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยก็คือ เทคโนโลยีนี้ทำให้เราได้ระบบบำบัดน้ำเสียที่ หนึ่ง เล็กลง สอง ประสิทธิภาพสูงขึ้น และ สาม อาจจะใช้พลังงานน้อยลงด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็หมายถึงต้นทุนที่ถูกลง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นี่แหละครับคือเหตุผลที่มันสำคัญมากๆ มันคือการปฏิวัติวิธีการจัดการน้ำของเราอย่างแท้จริงแหละครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดครับว่า เมืองจุลินทรีย์ที่พวกมันสร้างขึ้นมาเองเหล่านี้ จะกลายมาเป็นกุญแจสำคัญที่นำเราไปสู่น้ำที่สะอาด และอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับเมืองของเราได้จริง ๆ หรือไม่